ทักทายสวัสดีค่ะ วันนี้มีเวลาว่าง มาเสริมสวยให้กับคุณแม่สามีค่ะ ถ้าผู้สูงวัยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นเหมือนกันไหม ที่เมืองไทยอาจจะปล่อยผมยาวก็มีค่ะ แต่ที่เกาหลีนะคะ ถ้าอายุ 60 กว่าขึ้นแล้วก็จะทำการตัดผมให้สั้น จะไม่ค่อยไว้ผมยาวนะคะ ส่วนมากจะผมสั้นแล้วก็ดัดผมค่ะ คุณย่าก่อนหน้านี้ก็ตัดผมเป็นผมสั้นดัดแบบหยิกเลยนะคะ แล้วก็ย้อมผมดำตลอดค่ะ พอไม่มีแรงก็ไม่ไปย้อมผมสักที แล้วเราก็ดูแลเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ ทำแบบนี้ให้เป็นประจำ อาบน้ำ หากับข้าวให้ตัดผมให้ทำทุกอย่างเท่าที่ลูกสะใภ้คนหนึ่งจะสามารถ ทำให้กับแม่สามีได้ค่ะ เพราะแม่สามีก็คือแม่ของเรา เหมือนกัน เราทำกับพ่อแม่แบบไหนเราก็ต้องมาดูแล ผู้มีพระคุณของเราเช่นกันค่ะ ถ้าไม่มีแม่สามีก็ไม่สามารถ ได้มาพบเจอกับ คุณพ่อบ้านได้ค่ะ แล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ การที่มาเป็นลูกสะใภ้ที่เกาหลีนะคะ ก็จะคล้ายๆกับบ้าน เมืองไทยค่ะ แต่ว่าที่เกาหลี ก่อนหน้านี้จะแยกกันอยู่นะคะ พอไม่มีกำลังแรงกาย ก็จะมาอยู่รวมกันแบบนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้คุณย่าก็จะอยู่คนเดียวนะคะ ไปทำงานอะไรคนเดียว แล้วก็อยู่บ้านของเราเลี้ยงลูก พอคุณย่าไม่สบายแล้วก็รับมาอยู่ด้วยค่ะ ดู หาแลแบบนี้ 6 ปี 7 ปีแล้วนะคะทุกคนคะ ค่ะเพราะว่าตั้งแต่คุณย่าเป็นเส้นเลือดตีบ ในสมองนะคะ ก็ไม่สามารถ เดินเหินแบบสะดวกได้ ก็ต้องพยุงทั้งวันค่ะทุกคนคะ ถ้าจะไปไหนเราต้องพยุง ตอนนี้ก็อายุใกล้จะ 90 แล้วนะคะ ก็ต้องดูแลให้เป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าบ้านไหนที่มี ผู้เฒ่าผู้แก่เราก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ บ้านเราก็มีทั้งเด็กทั้ง คนแก่นะคะ ดูเหมือนชื้นแบบนี้ค่ะ ดูไป นอนดูทีวีไปแล้วก็ตัดผมให้คุณย่าค่ะ ตัดผมเสร็จก็ต้องไปอาบน้ำให้ค่ะ ก็ทำแบบนี้เป็นกิจวัตรประจำวันค่ะทุกคนคะ ทำเท่าที่ลูกสะใภ้คนหนึ่งจะสามารถทำให้กับ แม่สามีได้ค่ะ ช่วงนี้ก็เริ่มจะหนาวแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็อากาศเย็น แล้วก็วันนี้ช่วงเช้าก็อากาศอยู่ที่ 3-4 องศานะคะ ช่วงเช้าประมาณ 6 โมงเช้า แล้วก็ช่วงกลางคืนอุณหภูมิก็จะลดลงมากๆ จากที่ 10 องศาเริ่มตั้งแต่เมื่อวานตอนกลางคืนนะคะ ก็เริ่มอากาศเย็นมากๆแล้วนะคะ ออกไปไหนก็อากาศเย็นค่ะทุกคนค่ะ ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยหรือว่าที่อื่นเพื่อนๆหนาวกันหรือยังคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ การที่อากาศเย็นมากๆก็ทำให้แบบคอแห้งนะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพกันไปค่ะ บ้านไหนมีคนแก่และก็มีเด็กนะคะ ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษค่ะ สำหรับของเรา บ้านเราก็มีทั้งคนแก่แล้วก็มีทั้งเด็กนะคะ ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ของเกาหลีก็มีให้ฉีดวัคซีนเป็น독감 예방นะคะ ก็ต้องฉีดป้องกันไข้หวัดใหญ่ค่ะ ที่เกาหลี ถ้าช่วงเข้าหน้าหนาวก็ต้องมีการฉีดวัคซีนแบบป้องกันนะคะ ถ้าอายุ 65 ปีขึ้นก็เป็นผู้สูงวัยก็ฉีดฟรีค่ะ นอกนั้นก็เราก็ต้องจ่ายตังค่ะ แล้วก็ของเด็กก็ต้องฉีดฟรี สำหรับเด็กที่มีอายุ 18 ปี 15 ปีค่ะทุกคนค่ะ